สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเสียงประชาชนค่ะวันนี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะอยู่กับดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ค่ะและท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่จะร่วมรายการกับเราในวันนี้นะคะคือคุณหมอระวีมาชมาดลค่ะแต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกับคุณหมอเราจะมีการรายงานสดจากบริเวณประตู ห้า หน้าทำเนียบรัฐบาลโดยผู้สื่อข่าวช่อง สิบสาม สยามไทยคุณน้อยสารพีบุญประตูชัยค่ะเราไปรับฟังการรายงานสดจากคุณน้อยสารพีกันก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะจากสิบสามสยามไทยนะคะขณะนี้เรากำลังรายงานสดจากหน้ากระทรวงศึกษาธิการนะคะหลังจากที่ช่วงเช้า เลขาธิการกปปสนะคะได้ไปที่ประตูหนึ่งและประตูสองและได้ทำการเทคอนกรีตปิดประตูหนึ่งประตูสองเรียบร้อยแล้วประตูห้าคือ เป้าหมายอันต่อไปการทำกิจกรรมครั้งนี้เพื่อจะบ่งบอกไปถึงรัฐบาลบอกว่าคุณเฉลิมที่คุณบอกว่าจะให้คุณยิ่งลักษณ์เข้ามาทำงานในทำเนียบนั้นบัดนี้พี่น้องเรามวลมหาประชาชนได้มารอคุณที่นี่แล้วพี่น้องบอกว่าเขาจะไม่ให้คุณเข้าทำเนียบได้โดยเด็ดขาดพี่น้องคะเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศภาพรวมนะคะเดี๋ยวตามดิฉันมาค่ะดิฉันจะพาไปดูภาพรวมที่หน้ากระทรวงศึกษานะคะอ่าตามมาดูมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะคะตัวอ้วนๆแล้วก็ใส่เสื้อก่อนรู้สึกจะเป็นกาดเดี๋ยวจะมาคุยกับเขาว่าวันนี้เขาเคลื่อนมาจากเวทีไหนค่ะน้องคะ อ่าพี่มาจากช่องสิบสามนะคะอ่าน้องเป็นคนจังหวัดไหนเอ่ย
เป็นคนจังหวัดตรังค่ะ
อ๋อเป็นคนตรังคนใต้
คนตายคนตาย
อ่าคนใต้ใจสู้
คนตายใจเต็ม
ใจเต็มร้อย วันนี้ได้เคลื่อนมาจากเวทีไหนคะ
อ่ากองทัพธรรมค่ะ
อ๋อกองทัพธรรมเออไม่ใช่ธรรมดานั่นนี่เพราะว่ากองทัพธรรมนี้นะคะเขาเคลื่อนมาจากตรงนู้นสวนลุมใช้เวลา นานหรือยังนี่ที่ที่อยู่กับกองทัพธรรมเนี่ย
หกเดือนแล้วค่ะ
หกเดือนแล้วเบื่อมั่งไหม
ไม่เบื่อค่ะ
ไม่เบื่อเลย
สู้จนกว่า สู้สุดซอยค่ะ
สู้สุดซอยใกล้ใกล้ยังใกล้จะไปสุดซอยยังตอนนี้
ใกล้ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเมื่อคืนนี้พี่ดูอ่าลุงกำนันรู้สึกว่าแหมเต้นใหญ่เลยแสดงว่าชัยชนะเรา
แน่นอนใกล้มาถึงแล้ว
ใกล้ใกล้จะมาถึงแล้วโดยเฉพาะวันนี้หลังจากอ่าพี่มาวายของเราพี่เป็ดนะบอกว่าจะมาอ่ายึดทำเนียบเพื่อให้คุณยิ่งลักษณ์เข้ามาทำงานได้เพราะว่าภายในวันพุธถ้าคุณยิ่งลักษณ์เข้าเวทีไม่ได้ก็หมายความว่าจบคิดยังไง
ค่ะ เอ่อคิดยังไงส่วนตัวเหรอคะ
อ่า
ส่วนตัวแล้วก็ส่วนรวมคิดว่าอยากให้มันจบเรื่องนี้
อ่า
เอ็นดูมวลชนนะคะ
อ่า
เขารู้สึกว่าเขาจะเหนื่อยล้าแต่ว่าใจเขายังสู้เขาไม่ท้อ
ท้อไหม เหนื่อยจริงแต่ว่าไม่ท้อ
สู้ไม่เอ่อท้อแต่ไม่ถอยนะคะ
ท้อแต่ไม่ถอย
ค่ะ
โดยเฉพาะพี่น้องชาวนาตอนนี้ปัญหาเรื้อรังหกเดือนไม่ได้เงินเลยครอบครัวผูกคอตายไปสิบเอ็ดรายแล้ว
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้ต้องรับผิดชอบในครอบครัวเขา สู้ไม่สู้
ใช่ สู้ค่ะ
อ่าให้กำลังใจนะน้องนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินตามกันอันนี้คือผู้หญิงแกร่งสู้ทีนี้ดูผู้ชายโอ้หน้า ตาเหี้ยมทั้งนั้นเลยท่าทางเอาเรื่องทั้งนั้นเลยโอ้โหนี่ไม่ใช่ธรรมดานะแต่ละหน่วยนี่อ๋ออันนี้ก็มีอ้วนนี่ฝ่ายหนึ่งกำลังกินข้าวใหญ่สงสัยสงสัยจะเหนื่อยเช้านี้ลุงกำนันบอกว่าตีห้าลุกมาทำภารกิจพอภารกิจเสร็จเจ็ดโมงครึ่งออกข้าวยังไม่ได้กินนี่ผู้หญิงแกร่งแล้วก็อยู่กับทีมผู้ชายโอ้โหนี่อ้วนอีกแล้ว เฮ้ยไม่มีเสื้อเกราะทำไมไม่ใส่เสื้อเกราะวันนี้ ไม่มีไซส์
ไม่มีไซส์
อ๋อไม่มีไซส์ก็ก็บอกทีมกองทัพธรรมเขาบอกว่าช่วยเย็บตัวใหญ่ๆให้หน่อย ฮะ
ครับ
กองทัพธรรมเขาทำเสื้อเกราะให้อยู่
ครับ
อ่าขอให้โชคดีนะคะ
ครับ
ใกล้ใกล้ใกล้จะถึงความจริงยังวันนี้
ไกลแล้ว
เออ มามากี่เดือนแล้วล่ะ
เพิ่งมาไม่กี่วันนะ
มาเพิ่งมาไม่กี่วันอันเพื่อนๆที่ทำอยู่แล้วหกเดือนต้องใช้ให้มากๆหน่อยเพราะคนมาช้าถือถือว่าทำงานไม่ถึงเพื่อน
ครับ
สู้นะ
สู้
อ่าค่ะ โอ้นี่อันนี้หน่วยหน่วยกาดทั้งนั้นเลยแต่ละคนนี่เหลิมมองดูก่อน ก่อนที่จะมายึดทำเนียบต้องมองหน้า พวกน้องๆหลานๆก่อนนี่ก็อ้วนโอ้โหนี่ก็อ้วนโอ้อันนี้มีไซส์นี่ใส่เกาะด้วยตกลงอยู่แนวหน้าหรือแนวหลัง
แล้วหน้า
แนวหน้ากลัวเหลิมไหม
แนวหลังแนวหลัง
แนวหลังกลัวเหลิมไหม
แนวหน้าเสมอบอกแนวหน้าเสมอ
เอาบอกเหลิมหน่อยเหลิมมาทำเนียบวันนี้บอกเลย
ครับ มาเลยเหลือมาเลยมาเลย
มาเลยเหลิม
มาเจอพวกกูไอ้เหลือมาเลย
เลยมึงมาเจ้าเรื่องนี้แล้วมึงจะหนาว
อย่าผิดนัดอย่าผิดนัด
เออยาพิษนะ
อย่าผิดนัดเดี๋ยวมึงจะจะเปลี่ยนจะเปลี่ยน
วันพุธวันพุธ มันมันบอกวันพุธว่าเข้าไม่ได้
คำนำหน้าว่า ไอ้หมาอยู่บำรุงนะพรุ่งนี้มึงจะเป็นหมาแล้วไอ้เหลิมพรุ่งนี้
อ่า
มึงไม่มาวันนี้มึงเป็นหมาแน่นอนไอ้เหลิมมึงจะเป็นหมาอยู่บำรุงแล้วพรุ่งนี้
หมาหนังขับหรือเปล่า
โอเคครับขอบคุณครับ
เพราะว่าหมาบางตัวราคาแพงหมาหนังขับไม่มีราคาเหลิมเอ้ย
หมาขี้เลือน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 
หมาขี้เลือน เหลิมไม่มานานเหรอ อ่าพี่น้องเขาบอกต้องมานะเหลิมนะไม่มาเป็นเรื่องนะค่ะ
โอเคโอเค ครับ
นี่คือพี่น้องดูแลความปลอดภัยพี่น้องคะไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยที่บอกว่ามีระบงระเบิด ไม่มี หน่วยเก็บกู้อยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวพี่น้องอยู่ตรงนี้หมดอ่าทีนี้เรามาดูนะคะไม่รู้เขาเข้าแถวทำอะไรกันแถวยาวเหยียดเลยนะคะ อ่ามองไปไม่ทราบว่าเป็นรถอะไรยืนเป็นแถวเดี๋ยวคุยกับพี่เขา อ่าสวัสดีค่ะพี่ มาจากจังหวัดไหนคะ
ชลบุรีครับบ่อทอง
อ๋อคนชน
ครับ
คนชนคนดุ
ครับ
เวลาแต่งงานยังยิงปืนต้อนรับลูกเขยเลย
ครับใช่ครับ
เอาตกลงวันนี้จะยิงปืนต้อนรับเหลิมไหม
<laughs> ไม่จริงอ่ะ
ไม่ยิงเนาะ
เอามือตบมันก็พอละ
เอามือตบข้าเบาๆแล้วเข้าแถวทำอะไรกันท่านนี่
รับข้าวครับ
อ๋อรับข้าว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเวลาอุ้ยยังเพิ่งสิบเอ็ดโมงมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงคะนี่
<laughs> มื้อเที่ยงครับมื้อเที่ยง
อ๋อมื้อเที่ยงแล้วเห็นไหมคะ
ครับ ครับครับ
มวลชนมาไม่ต้องกลัวอดพี่น้องอยู่ทางบ้านไม่ต้องกลัวอาหารเพียบดนตรีก็เพราะอุ้ยสะดวกสบายสะดวกไหม
ครับ สะดวกครับสะดวกครับครับครับ
สะดวกเนาะ พี่บอกทางบ้านหน่อยสิเหลือเวลาอีกสองวันถ้าใครไม่มาตกขบวน
อ๋อ อ่าต้องมาต้องมาทุกคนต้องมาช่วยกันครับชาติของเราบ้านเมืองของเราครับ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 
ฮะ อ่า อ่า โอ้คนนี้ดูดใหญ่เลยเอาเดี๋ยวมาคุยกับพี่ดูดหน่อย พี่สวัสดีค่ะมาจากจังหวัดไหนคะ
จากนครศรีธรรมราชค่ะ
นครศรีธรรมราช
ค่ะ
ใกล้ๆบ้านลุงกำนันใช่ไหมคะ
ค่ะอำเภอทุ่งใหญ่
เหรออำเภอทุ่งใหญ่แล้วพี่มากี่วันแล้วนี่
ค่ะ มาวันที่สิบสอง
มาวันที่สิบสอง
หลายครั้งแล้วค่ะมา
อ๋อมาไปไปมามา
ค่ะ
แล้วเอาเงินไหนค่ารถ
ก็เงินในกระเป๋านี่เลย
ขายยางเลยนี่
กายางโลละยี่สิบ
โลละยี่สิบบาท
ค่ะ
เอ้าแล้วไม่เจ๊งเหรอ
หยุดแล้วปิดแล้ว
อ๋อหยุดขายแล้ว
ค่ะ
ยางยังดีกว่าชาวนานะพี่เพราะชาวนาเอาข้าวไปให้รัฐบาลแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ตังค์ของพี่ยางยังอยู่กับพี่ใช่ไหม
ใช่
พี่ยังดีกว่าชาวนานะ
ค่ะ
อ่าบอกบอกบอกชาวนาหน่อยพี่บอกชาวนาเขาหน่อย บอกให้กำลังใจชาวนาหน่อย
บอกชาวนาว่าต่อไปนี้
ค่ะ
จะเชื่อรัฐบาลหรือว่าจะเชื่อใคร
อ่า
ก็ต้องเชื่อด้วยเหตุผลและหลักฐานอย่าเชื่องมงง่ายๆ
เออ อ่า
อย่างคนใต้ก็บอกว่าจะให้ค่าสวนยาง
ค่ะ
กว่าจะได้
ไร่ละพันสองร้อยห้าสิบ
กว่าจะได้ห้าหกเจ็ดเดือนกว่าจะได้
ห้าหกเจ็ดเดือน ยังไม่ได้เลย
ได้แล้ว
ได้แล้ว
แต่ยังไม่หมดได้บางส่วน
อ๋อ
ได้บางส่วน
ได้บางส่วน
อืม
อย่าบอกว่าใครหัวคะแนนได้นะ
แล้วเขาเขาบอกว่าเอาตังค์แล้วอย่ามานะเนี่ยเงินยิ่งลักษณ์
อ๋อ
พี่ก็บอกว่าไม่ใช่เงินยิ่งลักษณ์พี่เงินของพี่พี่จะต้องมา
เออ เออ
มาสู้ร่วมกับลุงกำนัน
เออ
และก็ประชาชนด้วย
เออ
ประชาชนด้วยแล้วพี่ก็จะมาแค่แค้นของแฟนของพี่ด้วย
เลอ
ปีสี่สิบสี่กำนันดีเด่น
เออ
ถูกสั่งฆ่าที่จังหวัดตรังอำเภอห้วยยอด
อ๋อ ปีสี่สิบสี่ใครสั่งฆ่าเหลี่ยมเหรอ
นี่ ไม่ไม่ไม่ต้องพูดละค่ะ
ปราบปราบยาเสพติดใช่ไหม
ไม่ต้องพูดว่าเป็นใคร
อ๋อแฟนโดนฆ่าปีสี่สี่วันนี้กูจะมาทวงมึงคืนแล้ว
รู้
แม่
สู้เพื่อความสบายใจ
อ่าสู้สู้
ขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจนะคะค่ะนี่คือพี่น้องที่กำลังรออาหารเที่ยงกันนะคะขอให้โชคดีทุกคนอ่าเดี๋ยวเราจะผ่านไปตรงนี้กันนะคะอ่าขออนุญาตผ่านแถวนิดนึงนะคะอ่าช่างกล้องแพนภาพดูพี่น้องกำลังรอมื้อเที่ยงกันเดี๋ยวเราจะมาหน้าเวทีนะคะ ค่ะตอนนี้คือเวทีเวทีนี้จะมีคุณสกลทีนะคะเป็นคนดูแลแล้วก็มีพี่น้องนั่งรอฟังการปราศัยตรงนี้มันอยู่ตรงข้ามกับกระทรวงศึกษานะคะคือคุรุสภาพี่น้องจะดูว่าบรรยากาศโดยรอบของเรานะคะพี่น้องอยู่แบบมีความสุขนะคะ สนุกสนานไม่มีสีหน้าอิดโรยนี่ ลุงกำนันเอาไปหน่อยไปหานกหวีดหน่อย อ่ะมาจากจังหวัดไหนเอ่ย
สุราษฎร์ครับผม
สุราษฎร์บ้านเดียวกับลุงกำนันนะ
ใช่ครับใช่ครับคีรีรัตน์นิคมครับ
อ่ะ เหรอ
อำเภอคีรีรัตน์ครับ
มา มากี่วันแล้วล่ะ
มาอยู่หลายวันแล้วครับ
หลายวันแล้ว
ครับผม
ไม่เบื่อเหรอ
ไม่เบื่อครับ
เบื่อวัน
สู้ครับสู้เพื่อลุงกำนัน
วันนี้ดีใจไหมได้ออกมา
ก็ดีใจเอ่อมันจะได้มายึดทำเนียบสักหน่อย
คิดว่าหรือมันจะมาไหม
คงไม่กล้ามาครับ คงไม่กล้ามา
คงไม่กล้ามา
สู้ๆครับสู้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 เพื่อชาติครับ
อ่า
รักชาติรักชาติแล้วครับ
รักชาติ
ครับ
เลิกเรียนหนังสือหรือยัง
ผมเรียนจบแล้วครับ
เรียนจบแล้วมาจากจังหวัดไหนจ๊ะ
ครับ จังหวัดตรังครับ
ตรัง เอาทำไมคนตรังหน้าตาไม่เหมือนคนสุราษฎร์เลย
อยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
หน้าตาไม่เหมือนกันเลย กะว่าถ้างานนี้ไม่ชนะทำไงดี
ไม่กลับ
ไม่กลับ
ครับ
เหลิมเอ้ย ไม่ชนะไม่กลับ
ไม่กลับครับไม่ชนะไม่กลับบ้านครับไอ้เหลิม
อ่า
ครับขอบคุณครับ
บอกเหลิมน้องเขาบอกถ้าไม่ชนะไม่กลับ เพราะฉะนั้นเหลิมเองต้องระวังแล้วแหละถ้าอยากให้พี่น้องกลับ เหลิมเองต้องมอบตัว มอบตัวทั้งคณะไหม
ครับ
แล้วก็ยิ่งลักษณ์ก็ต้องออกด้วย
มันต้องออกด้วย
มันต้องออกด้วยอ่า ยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจให้ถึงวันพุธเพราะว่าพี่เหลี่ยมเขาบอกว่าถ้าอยู่ได้ถึงวันพุธรัฐบาลชนะ
ครับ
ต้องชนะครับต้องชนะครับ
ต้องชนะสู้ๆ
ครับสู้ๆครับ
ประชาชนไม่ยอมแพ้
ครับครับ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ใช่ ไม่มีอะไรชนะครับผมครับ
ให้กำลังใจนะจาก
ครับครับ
ช่องสิบสามนะคะ อ่านี่ลุงนี่ สงสัยจะเป็นไข้หวัด ปิดปากเอาไม่สบายยังสู้อีกสู้นะพี่นะ อ่ากองร้อยชัยบุรีค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะเดินดูเรื่อยๆนะคะ อ้าวเดี๋ยวเรามาเจอลุงปีชาพอดีเลยคุณลุงคะ คุณลุงคะสวัสดีค่ะจำหน้าได้ไหม
จำได้
อ้าวพี่น้องคะเรามาเจอลุงเอี่ยมเดี๋ยวคุยกับลุงเอี่ยมหน่อยลุงเอี่ยมวันนี้ตื่นเต้นหรือเปล่า
เฉยเฉย
เฉยเฉยเอาไอ้เหลิมมันหานี่
เฉยเฉย
เฉยเฉย ลุงเอี่ยมคิดว่ามันจะมาไหมคะ
ก็ดูคนละเบอร์
ก็ดูคนละเบอร์ แม่ฝากหน่อยฝากถึงน้องเหลิมหน่อย
เสียเวลา
เสียเวลา ลุงเอี่ยมบอกเหลิมไว้เสียเวลากระดูกคนละเบอร์แหมขอบคุณลุงเอี่ยมมากขอให้ลุงเอี่ยมโชคดีนะคะ ค่ะลุงเอี่ยมก็จะเดินดูมวลชนค่ะแล้วเราเองก็ เราก็จะมีหลายๆท่านมีคุณแซมดินมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเดินมาให้กำลังใจกันนะคะ อ่ะแล้วก็จะมีพี่น้อง เรียงรายนั่งอยู่นะคะหลายท่านมาแบบสนุกสนานกันเพราะทุกคนถือว่างานนี้มาแบบช้อปปิ้งนะคะ พี่น้องเราหน้าตาไม่มีคำว่าเหน็ดเหนื่อยหน้าตาทุกคนสนุกสนานนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะไปอีกเวทีหนึ่งนะคะ อ่าไปดูที่เวทีนั้น
มหาวิทยาลัยแทบจะทั้งประเทศแล้วตอนนี้ของมันต้องมีอาจารย์ อาจารย์ธิดานกแสก
เราจะเห็นว่ามวลชนมาจากหลายหลายจังหวัดมารวมกันที่นี่วันนี้นะคะ อ่าตอนนี้กำลังดื่มน้ำก็มีนะคะเป็นดื่มน้ำแดง
เดือนยังไม่
อ่ามีน้ำบริการเป็นน้ำแดงนะคะกำลังเข้าแถวรับบริการน้ำอยู่นะคะ
ของมันมีแต่เสื้อแดง และต้องฟังเพลงสีแดงของมันด้วยนะ แล้วที่น่าเจ็บปวดของเรา
นี่เราจะเห็นว่า หน้ากากของพวกเรามีทั้งรุ่นรุ่นเด็กรุ่นใหญ่มีหลายๆรุ่นนะคะ
ชาติสีเดียวคือสีแดง
เรามาตรงนี้เราบอกอ่าพี่น้องได้คำเดียวว่า
แล้วที่
แต่ละคนมาด้วยสีหน้าเบิกบาน
เพียนดังที่สุดนะพวกเราทุกคนร้องกันได้ก็คือ
แล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้นะคะ
เมื่อเพลงสรรเสริญพระบารมีขึ้นของเรามีพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงที่เราเคารพรักยิ่งชีวิตของมันมีรูป
อ่า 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 เดี๋ยวเราจะมาดูอีกด้านหนึ่งนะคะ ประตูนี้ถนนราชดำเนินนอกนะคะตัดกับถนนพิษณุโลกนะคะ
โทษทักษิณชินวัตร
จะมีพี่น้องยืนสำรวจตรวจตราแล้วก็มีหน่วยการ
น้องบอกมีรูปทักษิณไม่พอมีฮุนเซนอีกมันบ้าไปแล้วพวกเสื้อแดงเนี่ย
ยืนอยู่เต็มไปหมดนะคะ อ่า ตรงนี้เรา ในบริเวณถนนเส้นนี้จะมีรถเวทีทั้งหมดสามคันนะคะก็แบ่งเป็นระยะ
พี่น้องคะ แล้วอย่างนี้
แล้วก็บรรยากาศตรงนี้
ทนให้ระบอบทักษิณอยู่ในประเทศไทยได้อีกอย่างไร
ถ้าจะพูดไปเขาบอกว่า เป็นการจัดเดี๋ยวเราดูป้อมปราการ
ตำรวจทำอะไรบ้างวันนี้
ความปลอดภัยมีแน่นอนค่ะ
คดี
เดี๋ยวโค้ดภาพไปที่
ตุ
อ่าคุณ
แทง
พุทธิพงศ์นะคะ
ต่างๆ
กำลังยืน
ที่
ยืนดูป้อมปราการอยู่
เปิดการชุมนุม
นะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะ
คดี
สัมภาษณ์คุณพุทธิพงศ์นะคะให้พี่น้อง
ใส่
ได้รับรู้ว่าวันนี้คุณพุทธิพงศ์เขาได้รับมอบหมายอะไรนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์คุณพุทธิพงศ์กัน
ตั้งอาชีวะที่สถาบันอยู่ทุกวันได้ไหม
คุณพุทธิพงศ์คะ ขอสัมภาษณ์หน่อยขอสัมภาษณ์พี่พุทธิพงศ์หน่อยขอสัมภาษณ์พี่หน่อย พี่คะขอสัมภาษณ์สดจากช่องสิบสามสยามไทยค่ะค่ะ
ไม่ต้อง
พี่น้องคะ
ว่าจะชนะ
ถ้าจำผู้ชายคนนี้ได้
ไทยชนะ
เป็นผู้ชายที่เขาบอกว่า
จะมาถึงแล้วแน่นอน
โชคดี
สัญญาหนึ่ง
มีภรรยาเป็น
ตอนนี้
ดาราสวยแล้วจิตใจก็สวยด้วย
รัฐบาลไม่ทำอะไรแล้วไปหาคุณไสที่ประเทศพม่า
วันนี้ เขามาเป็นผู้นำมวลชนเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลทักษิณวันนี้คิดยังไง
ไปหา
ลุยออกมาคะ
อาจารย์หมอชื่อดังเลยเตรียมทำพิธี
ก็ ต้องเห็นว่ามวลมหาประชาชนมากันเยอะมาก
ที่ทางไสยศาสตร์มาสู้กับสุเทพกับมวลมหาประชาชน
และนี่คือเสียงแล้วก็พลังของพี่น้องประชาชนเจ้าของประเทศคนไทย
หนังสือพิมพ์อิรวดีหัวฉบับใหญ่ของพม่าออกมาแล้วว่า
ที่ เขารัก บ้านเมืองรักแผ่นดิน เขาไม่มีเจตนาอื่นที่จะมาทำร้ายประเทศ
ย่างกุ้ง
มาเผาบ้านเผาเมืองไม่มี
แล้วเตรียมทำพิธี
ทุกคนมาด้วยหัวใจที่อยากจะเห็นประเทศไทยเดินหน้า
ออกมาเขียนเฟซบุ๊กบอก
ประเทศไทยไม่มีคนโกง
คุณแม่เกิดมายังไม่เคยไปประเทศพม่าเลย
พี่น้องประชาชนกลับมาสามัคคีกันเหมือนเดิม แล้วก็สามารถเดินหน้าสู้กับประเทศอื่น ๆ ได้ ด้วยความมั่นคงแล้วก็สมบูรณ์
โอ๊ ยจะโกหกก็โกหก
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า
ให้เนียนๆหน่อย
พี่น้องประชาชนที่ออกมาวันนี้ทุกคน
พี่น้องจะเชื่อหนังสือพิมพ์หัวใหญ่
ไม่มีใครทำเพื่อตัวเอง เขารู้ว่าเขามาในฐานะที่เขาเป็นพลเมืองไทยที่ดี
ของพม่าหรือจะเชื่อไอ้เด็กที่มันโกงข้อสอบ
ออกมาแสดงพลังอันบริสุทธิ์ สงบสันติอหิงสาแล้วก็เป็นไป